แม้นดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องร้อนหูแม้นดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องร้อนหู อย่าไปสนอย่าไปคิดกับคำเว้าคนเหล่านั้นต้นทุนชีวิต ของคนเฮามันต่างกัน อนาคตยังยาวไกลอุปสรรคต้องฝ่าฟัน ถึงบ่แม่นในวันนี้ก็คงต้องมีในสักวัน บ่มีไผที่จะเก่งในวันแรกที่ได้เกิด ชีวิตนี้ต้องได้ลอง ต้องได้เห็นต้องได้เปิด มีเรื่องราวอีกหลากหลาย มีทั้งชายมีทั้งเกิร์ลทุกๆอย่าง